ก่อนมือเลขออกกับพ่อแล้วไป
อืม
ก็โทรหาอ้ายบอกอ้ายมาเอา
เออ
เขาให้อ่ะ สามห้าศูนย์นั่นน่ะพ่อก็เลยพากันซื้อว่าจ้ะ
อีหลาน พระปู่ธุดงค์เฮาเพิ่นเพิ่นไปไสก็งวดที่แล้วเพิ่นว่าจังไดก็ลูกที่
งวดงวดที่แล้วหันอันเราไปเอามือมือก่อนมือเลขออกกับพ่อแล้วไป เราเลยโทรหาอันอ้าย
อืม
ก็โทรหาอ้ายบอกอ้ายมาเอา
เออ
เขาให้อ่ะ สามห้าศูนย์นั่นน่ะพ่อก็เลยพากันซื้อว่าจ้ะ
โอ้
ญาติมันสัวคือเก่าแม่พ่องวดนั้นมันสัวว่าสั่นเราอ่ะ
เออ
ก็เลยบอกให้บอกบ่ต้องบอกเราละจ้ามันสัวใหม่สั่นมันสะดวกอีหลีบอกเขาอีจอมอยู่ต่างหลัง
เออโอ้ว่าอัน เอ่อ คนได้ตั้งหลายสิลูก
ได้ตั้งหลายไม่พอว่างั้น
โอ้เพิ่นไปบอก
งวดนี้แล้วว่าเอาเข่งเข่งเอาเลยสั่นว่าบ่บ่สัวว่าบ่สัวอีกไหมสั่น
เออ โอ้เพิ่นเพิ่นไปเอามือสุดท้ายบ่ลูกอันค่อยได้เห็นเลข
อยาก จ้าเพิ่นจะมือสุดท้ายแล้วพอได้สามห้าศูนย์
โอ้ยเนาะเสียดายเนาะอีหลานเนาะ
จ้า
อืม
วันนี้งวดนี้เพิ่นไม่ไปอีกไหมแล้วพอเพิ่นไปแล้ว
โอ้
ว่านั่นโดนเติบโตคือที่ขอพาอยู่ว่าสั่นกูแล้วอ่ะ
เออเออ
ไม่ว่า เอาบอกกันเป็นกันเราแต่เป็นผู้เฒ่าผู้ชายค่ะไม่บอก
โอ้
คือผู้เฒ่าตะเกานี่ละใส่เสียผ้าผ้าโมงครอบสัตว์แล้วอ่ะ
เออเออ
ไม่ว่าอัน สื่อลงมึงเด้อลางที่แปดสัตว์
โอ้เพิ่นบอกล่างสิลูก
ว่า ลางที่แปดละโลดสัตว์
อืม
หนึ่งแปดเด้อสัตว์สื่อล่องเมืองวานแม่นอยู่หรอกละสัตว์
โอ้ อืม อันปู่เพิ่นไปเพิ่นไปเอามาขึ้นนี่บ่รู้คือไปมื้อใด
ท่านยานเป็น จ้าเพื่อนเนี่ยพอเราเลยโทรมา ที่แปดเด้อสัตว์
อืม อืมเขาให้สิเป็นเป็นผู้เฒ่าที่ลูกมาหา
เป็นผู้เฒ่าผู้ชายเนี่ยพอพบตะเกา
อืม
ว่าที่แปด ที่แปดเด้อว่าสัตว์
อืมทุกครั้งนี่บ่เป็นบ่เป็นผู้เฒ่าผู้ชายมาตอนเนาะลูก
จ้า
อืมแต่ อ่าเป็นผู้อื่นมาว่าเถาะ
จ้าเป็นผู้อื่นมาวันนี้ผู้เฒ่าผู้เนียน
อืม
บ่บอกว่าหันละบอกแล้วบอกสามหาศูนย์ว่าหัน
โอ้ผู้ผู้มาบอกสามหาศูนย์เนี่ย
จ้ามาบอกสามหาศูนย์งวดนี้อัน
อืม
เอาเฮ็ดข้าวหมากให้แน่เด้อว่าสั่นก็สิมานอนเฮ็ดข้าวหมากไปแน่
เออ
เราเรากีบข้าวหมากข้าวคู่ไปให้เราเราว่า
เออ
เรียกลางงวดนี้เอาเลยเด้อสิบแปดลางที่ว่าสั่นว่า
โอ้เพิ่นเน้นล่างเลย
คนเน้นบอกลางเลยว่าสิบแปดว่าสั่น
อืม
จักสิเป็นบ่แม่นเนาะสั่นว่าแต่ว่าอันว่าหันน่ะเราบอกอยู่ว่าสามหาศูนย์ก็ออกหาศูนย์มันเป็นลางว่าสั่นแล้วว่า
เออเออ
งวดนี้บอกลางงวดนี้ว่าสั่น
เอองวดบอกล่างมันสิเป็นบนเนาะก็บ่ฮู้จักเนาะ
จักแต่ว่าบอกสองตัวหนึ่งพอว่าหนึ่งแปดว่าสั่น
อืม เออ อ๋อ โอ้
แล้วบอกตัวนี้นึงว่าซั่น
เออแห่งว่าเพิ่นบ่ได้เว้ากันหลายติลูก
บ่ได้เว้าหลายหรอกเราก็เลยบอกว่าคันหาคันหาบ่คักกันใกล้ๆก็มาไว้เด้อวางสิว่าซั่น
โอ้บอกให้ไปไปย้ำอีกทีนึงอีก
จ้าบอกไปย้ำไว้ใกล้ๆก็มาใหม่เด้อว่าซั่นน่ะท่านอาจารย์วางสิว่าซั่น
โอ้ อืมเพิ่นเพิ่นเป็นค่ายค่ายคนโบราณว่าติลูก
คล้ายๆคนโบราณซั่นบ่ใส่เสื้อม่วงพวกแบบโบราณเลยว่าซั่น
เออ
เอาว่า
อืม ใส่เสื้อหมอห้อมกางเกงหมอห้อมมาเลย
จ้า
อืม โอ้คน
เราว่าแต่ว่าหั่ง มามาต่างหมู่เพิ่นผู้เพิ่นนี่ว่าซั่น
เออ
ถ้าบอกกันนั่นก็ว่า เรื่องหันหน้าหันหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาว่าซั่น
อ๋อ
ก็ฟังตั้งแต่ใดๆมานี่ก็พี่ว่าตัวนี้แล้วสามห้าศูนย์นี่ล่ะว่าซั่น
เออ
เราว่าคือส่งยันอิหยังคือหนีหยังมาแท้กูระวังสิว่าบ่ได้หนีไผดอกว่าซั่น
เออ อืม
ยันหมู่เดียวกันมาเอิ้นยันบ่ได้ยินวางสิว่าซั่นได้ยินก็ได้ยินแต่สามห้าศูนย์นี่ละวางสิ
โอ้ เออ อันเพิ่นบอกให้กีบหมากไปจักคำลูกหูจักบ่
เพิ่นบ่บอกว่าเท่าใดเด้อพ่อ
เออมีแต่เอาหมากเอาผู้ไปให้เพิ่นซื่อ
แต่เพิ่นว่าขีดหมากมาให้แน่เด้อวางสิ
ๆเออ
ถ้าหมากคำพูมาฝากแน่วางสิว่าซั่น
โอ
แต่หนู้ก็บ่ได้ถามหลวงปู่ว่าจะคำกัน
เออเพราะว่าเพิ่นเพิ่นให้เอาหมากผู้ไปเปลี่ยนเอาเลขบ่เถาะ
จ้ะ
อืม เออเพิ่นออกมาเพิ่นก็เว้าคำเดียวตัวเดียวเลยติ
เพิ่นก็เว้าตัวเดียวว่าสิบแปดว่าซั่น ล่างเด้อว่าจังซี่
เออ เออ
เป็นทางล่างสิบแปด
โอ้เน้นล่างเลย
จ้ะก็บอกตัวนี้หนึ่งว่าจ้ะ
อืม เออ
แต่ผู้เฒ่าผู้เก่ายันที่บ่แม่นอยู่บ่ระหว่างที่
เออเออแต่ว่าซุ่ม
แต่งวดก่อนนั้นว่าสามหาศูนย์มันเป็นลางเด้ว่าซั่นระหว่าง
เออเออ
งวดนี้เพิ่นว่าลางว่าซั่นสิบแปดเด้อว่า
เออ เออ แต่ว่าซุ่มออกมาก่อนนั่นเขามาหลายคนโพดแม่นบ่ชุดนั้นที่มาฮ้องบอก
จ้าบอก
อืม อืม
ก็เล่าว่าอย่ามาหาตัวหาส่งกันเด้อกัดตัวส่งจะบ่ได้กินหยัง กันบ่ตัวมาบอกซื่อๆอาจสิเอามีแนวมาตอบแทนอยู่ผู้ระวังสิว่าจ้ะ
เออ เออ
บ่แม่นแนวหนึ่งกับแนวหนึ่งระวังสิว่าจ้ะ
เออ
อาจเป็นผลไม้สุดใจก็บอกบ่ถือดอกพัดดอกถือเด้อว่าซั่นละว่า
เออ
เดี๋ยวมาให้เตรียมมาให้เราว่าถ้าบอกถือ
อืม
เตรียมมาให้เลยแล้วอ่ะ
โอ้แสดงแสดงว่าผีอยู่ในโน่นบ้านห้างอันหลายเด้เนาะลูกเนาะ
หลายแล้วบ่นู่นเป็นนู่นบันห่างแล้วว่า
เออ อืม
นู่นผ่านห่างนี่มันต้องหลายอยู่ดอกที่ผีประสานบ่มีดอกแล้วว่า
เออ เออเพราะว่ามาหานี่
นู่นบันห่างที่หลายแล้วอ่ะ
มาหาแต่ละเทื่อนี่มันคนละคนมาแม่เป็นกลุ่มมาแต่ว่าผู้นี้
จ้ะคนละคนมา
เออผู้นี้มาผู้เดียวอะดิ
มาผู้เดียวแล้วตัวนี้ค่ะ
อืม โอ้ที่แรกออกคลิปแรกงวดที่แล้วนี่มันตัวคักเนาะลูกเนาะ
ตัวคัก
อืม หัวกันนำลงคักๆแต่แล้วมันตัวโอ้
โอ้ย นั่นแหละ
เออ
มันดูสีค่ะค่ะอ้วกอ้วกกวาด มันรถแต้มงูมันแจ้จังไหนยังมาจังมาตัว
เออ เออบัดนี่แล้วมันตัวซ้ำ
วันนี้นึ่งซีแล้วหอดไป
เออมันก็มาห้องบอกครับหนึ่งสี่หูจักบ่หนึ่งสี่หูจักบ่ที
จ้า จ้า
เออ บัดนี้
แต่ว่างวดนี้มันจะเป็นจังไหนบ่
เออต่อต่องวดของ
ฟังเบิ่งละว่าไก่ละว่าให้มา มาอันนั้นอีกไหมเราอ่ะไก่คนมาไม่เด้อเราอ่ะ
เออ โอ้ให้ให้ไปแบบเก่าคือมือนั่นเตี้ย
จ้า
อืม โอ้ อืม ถึงว่าไปหันมือนั่นไปกับไปโค้งสุดท้ายครับอีหลาก็บ่ได้รับโทรศัพท์ปู่เนาะ
บ่หนูบ่ได้ทราบหนูไปเก็บปักเสียแก้วก่อนเสียเตียบน้ำเขาเจ้า
เออ เออ
รับจ้า โทรศัพท์บ่ได้เอาไป
เออนั่นล่ะพ่อว่าสิโทรไปก็อย่าอีหลาเฮ็ดงานเมื่อยอยู่ก็เลยบ่ได้โทรไป
จ้า จ้า
โค้งสุดท้ายมื้อนี่เพิ่นเพิ่นไปเอามาคืนนี่บ่ลูก
จ้ามันไปมาขึ้นเลยพ่อ
โอ้ อืม
เอาพ่ออันผู้ใดโทรมาเครื่องนั้นบ่นี่
โอ้เอาลูกเอากันอ่ะเออ
จ้าจ้าจ้า
อ่า อ่า เอฟ ซี ครับผมอันนี้คือน้องทิพย์ปู่ธุดงค์สัญจรนะครับเด้อเพิ่นไปนั่งเอาตะตองวดครับที่เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นได้สามห้าศูนย์มาตัวเดียว นะครับว่าต่อต่อต่องวดครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นได้สิบสี่มาสามหนึ่งสี่มา อ่าพอโค้งสุดท้ายเพิ่นไปบัดนี้มีผู้เฒ่าผู้ชายผู้นี้แหละครับ เอฟ ซี ครับมาอ่ามาบอกเพิ่นสามห้าศูนย์ซุ่มนั้นมาตัว สองงวดแล้วเขามาตัวครับ เอฟ ซี ครับผมผีโน่นบ้านห่างครับ เอฟ ซี ผม อ่าผีโน่นบ้านห่างงวดนี้เพิ่นไปผู้เฒ่าผู้ให้สามห้าศูนย์น่ะ มาให้อีกครับพี่ผมหนึ่งแปดล่างตัวเดียวว่าสั่นครับพี่ครับผม เอา เน้นล่างนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ล่างเม็ดเดียวครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับ เน้นล่างครับ เอฟ ซี ครับผม หนึ่งแปด เอฟ ซี ไปกลับเอาแต่ว่าเพิ่นเน้นล่างครับ เอฟ ซี ไปกลับเอาเด้อครับเด้อ แล้วก็โค้งสุดท้ายถ้าฟัง ปู่ธุดงค์ธุดงค์สัญจรเพิ่นสิโทรมาบอกอีกครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ได้โค้งสุดท้ายสามห้าศูนย์น้องทิพย์บ่ได้รับโทรศัพท์เพิ่นก็เลยบ่ได้ออกคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ ต่องวดครับ เอฟ ซี ครับผมพระธุดงค์สัญจรผีโนนบ้านร้างบอกหนึ่งแปดเม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พ่อก็ไม่ได้คลิปมาเขากล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม